หลังจากฉันตกงานมาเยอะในที่สุดฉันก็จะได้มาทำงาน นั่นก็คือโรงงานทำเค้กที่ บูดที่สุดในโลก โอ้โห แล้วเขาจะกินเหรอเนี่ย หยิบขึ้นมา หยิบแป้งสาลี อ่ะ ได้มาแล้ว วิธีนี้มีก็ไม่บอก ให้ฉันทำอะไรตั้งนาน แล้วพวกแกกำลังทำอะไรกันน่ะ ยืนห้อยหัวกันเลยนะ ไอ้เค้ก เอาเค้กลงไป เอ้ย เอ้ย กดอะไรอ่ะ ไม่ผิดแล้วมั้งเนี่ย เอาเค้กลงไป โอ้โห ปืน มีปืนด้วย โอเค ไปหยิบแป้งสาลี มา จะลูก มา เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยว มันเป็นที่แห่งสวนสนุก ลูกต้องชอบแน่ๆ อ้าวลูก ไป แม่ไปด้วยนะ แม่ไปด้วย แม่รักลูกเกินกว่าจะทิ้งลูกไว้ลำพัง โอ้โห ลูกออกมาเป็นข้าวสาลี แล้วแม่จะออกมาเป็นอะไรเนี่ย เอาแม่ติด แม่ติด อ้าวแม่ติดอะไรอ่ะ ใครก็ได้เอาเค้กออกไปที มา อุ้มลูกก่อน ลูกใครก็ไม่รู้ เอามา เอาให้หมด โอเค ลูกจ๋า เข้าไป แม่เข้าไปด้วย แม่อยากให้ลูกเติบโตใน แม่อยากให้ลูกเติบโตในเค้ก โอ้โห ลูกขาวนวลสวยเป๊ะ ฟิงเวอร์เหมือนแม่ตัวเองเลย ต้องโชคร้ายหน่อยนะลูก เพราะแม่สวยกว่า โอเคจ้า ลูกจ้าเอ้ย ทำไม มันเกิดอะไรขึ้น โอเคจ้ะลูก นี่ ต่อไปก็ส่วนผสม นี่อีนางนี่มายืนเชียร์อะไรอยู่เนี่ยดมโตฉันไปเลย โอเค ไม่ แม่ยังไม่อยากเข้าไปก่อนลูก ลูกแม่ ลูกต้องอยู่เคียงข้างแม่ มา ลูก เข้าไป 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 ลูก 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 ลูกเข้าไปนี่เนี่ย ลูกก่อนใช่ไหมว่าลูกออกเข้ามายังเนี่ย ทำไมลูกนี่หยิบยากหยิบเย็นอะไรอย่างนี้ แล้วลูกหายไปไหน มีคนลักพาตัวลูกฉัน ลูกแม่มาช่วยลูกแล้ว โอ้ยแม่ติดแม่ติดมาแม่ไปด้วย ลูก โอ้ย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 ทำไมลูก โอ้โหโห แม่เข้าใจแล้วว่าทำไมลูกถึงติดตรงนี้ มาลูก แม่จะพาลูกไป โอเค ลูกต้องเลือกสี เหลืองนะ เพราะมันอยู่ใกล้ที่สุด แล้วแม่ก็ขี้เกียจเดินไกลด้วย อ้าวลูกเข้าไป ลูกจ๋า อ้าวลูกเข้าไป ผมเข้าไปด้วย เออแม่เข้าไปด้วยนะ อุ้ยลูกกลายเป็นสีส้ม อือหือ น่ารักเหมือนแม่มันเลย โอเค อ่ะ ลูกจ๋าลูกต้องเป็นสตรอเบอรี่นะ อ่ะเข้าไป อ่ะแม่เข้าไปด้วย มา แม่เข้าไปด้วย แม่จะต้องเป็นผู้ที่น่ารักที่สุด ใช่ไหมจ๊ะ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขัดข้อง มาลูก ลูกได้เป็นสีชมพูแล้วนะคราวนี้ลูกก็ มาอยู่ตรงนี้ ลูกแม่บอกแล้วไงว่าลูกอย่าหลุดมือแม่ ลูกจ๋าลูกไปไหนแล้วอะ ลูกเข้าไปใช่ไหม ลูกจ๋าเชื้อแม่หาลูกไม่เจออีกแล้วเหรอ โอ้โหไม่มีใครเห็นลูกฉันเลยลูกฉันตายแบบไม่รู้สาเหตุใช่ไหม โอ้โหมีคนขโมยลูกฉัน เฮ้ย โอเคลูกของฉัน ลูกของฉันอยู่ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปดูนะ เอ้ยลูกฉันนี่ผ่านอะไรมามากมายแต่สุดท้ายก็ต้องถูกกินอยู่ดี เฮ้ยแต่ฉันยังทำตัวฉันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยนี่ไงลูกของฉันลูกของฉันสวยไหม ลูก สักวันลูกจะต้องมาหาแม่นะเพราะลูกหน้าตาเหมือนพ่ออะ มา แต่ลูกของฉันยังไม่ได้เข้าไปส่วนผสมอันหนึ่งเธอเข้าไปนะ ได้สิฉันจะเข้าไป เข้าไปพร้อมกัน เออแต่ฉันเข้าไปก่อนแล้วอ่ะ เออไม่เป็นไร เออเมื่อไหร่แกจะลงมาเออฉันกำลังลงอยู่เนี่ยเกมฉันบั๊กเนี่ย โอเค ได้เลย โอเคค่ะ วันนี้ก็ยังไงลูกก็ ยังไงเราก็ต้องทำลูกให้ได้สักหนึ่งชิ้นเพราะลูกอันที่ให้ดูอันเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ใช่ ที่หนูทำนะคะมันมีให้อยู่แล้ว โอ้ยรีบเดินเถอะ โอเคค่ะลูกกำลังเข้มข้นเลยนะคะเนี่ย ไหน อย่างสวยอะ ไหนดูหน้าตาลูกดิมาวางไว้ตรงนี้ ทำไมลูกแบบหน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย สงสัยลูกคงจะแบบลืมอะไรสักอย่างไปนะ ลูกยังอยู่ดีไหม อ้าวเข้าไปโอ้ยลูกไปเกาะอะไรอยู่บนหลังคาแม่ก็ตกใจดิลงไป อ้าวลงไปเลย โอ้โห ลูกเป็นอัลมอนด์ ลูกเป็น ลูก เดี๋ยวแม่จะเอาน้องของลูกมานะ เอ้ยทำไมลูกชอบเดินหนีออกจากแม่จังเลยเนี่ย มาลูกมาลูก มา ฉันไม่ใช่แม่ของแกหรอกนะอีเด็กบ้า โอ้โหปุ่มอะไรอ่ะ อุ๊ยห้ามยิ่งอยากอ่ะขอกดนะจิ้มจิ้มจิ้ม กระโดดได้ปะ เหยียบ จึ๊บ ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย โอเคนะคะ วันนี้เราจะส่งเค้กไปอวกาศค่ะ เริ่มขึ้นใน 4 3 2 1 ตูม โอเค เดี๋ยวกลับไปรับลูกก่อน ลูกจ๋า อนุบาลพุงหมีน้อย ลูกอยู่ไหม โอ้สงสัยฉันต้องทำลูกใหม่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย แต่ไม่เป็นไรฉันยังมีอันสำรองอยู่ อยู่บนไหนวะ นี่เก็บไว้ไหนวะ เออด้านไงด้านบนนั่นน่ะ มาลูก คราวนี้แม่จะทำให้ลูกสวยขึ้นกว่าเดิมนะ เอ้ยแม่ขี้เกียจขึ้นไปเอาลูกด้านบนเนี่ย ลูกลงมา ลูกทำไมลงไปอยู่ด้านล่างล่ะ ลงมาด้านล่างสิไอ้บีหยุดทำไมลูกไปอยู่ด้านบน ลงมาด้านล่าง มา ลูกอยู่ตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวแม่มา แม่ก็อยากเป็นสีชมพูด้วยนะ แม่ไม่อยากเป็นสีมุนจิมุนขี้ตรงนี้แหละ มา ฟริงฟริง ฟริง แม่เปลี่ยนโฉม แม่ไม่ใช่สีขี้ต่อไปแล้วลูก แม่หน้าตาคล้ายๆลูกเลย เอาเข้าไป แม่ตามไป โอ้โห ลูก รู้สึกว่าก่อนที่ลูกจะเกิดมาลูกคงจะทรมานมากเลยนะ มา ต่อไปก็ ลูกจ๋า รอแม่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้องก่อน นี่ลูกอยู่ตรงนี้นะ ลูก อย่าไปไหนเด็ดขาดนะ เดี๋ยวแม่จะเอาปืนยิง เข้าใจไหม เข้าใจค่ะแม่ อ้าว เดี๋ยวแม่ไปพบปะแฟนก่อน เฮ้ยเมียจ๋า เออผัวจ๋า <coughs> ทำหน้าอยากจะเห็นผี มาลูก แม่จะพาไปเล่นอะไร พาไปเล่นอะไรล่ะคะ นี่มาลูก ลูกเกิดมาลูกก็เล่นได้แล้ว มาแม่เข้าไปด้วย ไปเร็วลูก ว้าวสวนสนุก ใช่แล้วจ้ะลูก เอาแม่ลืมไปมันเป็นกระเพาะ ไม่ แม่พาหนูตาย แม่ก็ตายเหมือนกันนั่นแหละเว้ย อ่ะเฟื่อเออลูกตาย ทำไมลูกรอดล่ะ เราทิ้งแม่ไว้ทำไม แม่รอด โอเค โอ้ย เฮ้ย หลังจากที่ฉันกลายเป็นเค้ก ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมีเค้กเหลือให้ฉันสักก้อนหนึ่งไหมฉันจะทำลูกคนใหม่ ลูกคราวนี้ลูกฉันจะเป็นสีอื่นนอกจากสีชมพูอ่ะ ยังเหลือลูกให้ฉันบ้างไหม เดี๋ยวฉันต้องไปดูก่อน โอ้โห เหลือคนเดียว โอเค ลูกฉันจะต้องหน้าตาเหมือนคนนี้ โอ๊ยชน โอ๊ยโอ๊ยชน ลูกฉันจะต้องหน้าตาเหมือนคนนี้ สวยมาก โอ้โห ไม่น่าเลย ทำไมมันทำกับแม่ตัวเองอย่างนี้ มาลูก ลูก ลูกจ้ะ มา ลูกลงมาด้านล่าง อย่าขึ้นไปด้านบนสิลงมาด้านล่าง แม่เข้าไปด้วยเด้อ แม่ก็อยากเป็นสีชมพู ทำไมลูกแบบทรยศแม่ขนาดนี้ทำไม ลูกพา ร่างของแม่ สวยๆของแม่นี่หายไปหมดเลย มาลูกมาทำมัฟฟินกัน โอ้ย โอ้โหแม่สวยมากแม่สวยอย่างกับเกิดใหม่ ลูกนั่งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่จะไปเปลี่ยนโฉมสักหน่อย แต่ลูกต้องดูด้วยนะว่าแม่เปลี่ยนโฉมสวยหรือเปล่า หลบไปอย่าแอบดูนะไอ้พวกชาย ฮึ แม่ต้องสวยเหมือนคนนี้ ไม่เอาอ่ะแม่อยากเป็นคนนี้มากกว่า โอ้โห แม่มันต่างดาว แม่จะต้องเป็นสีชมพู เร็วลงมา โอ้โห แม่ได้ลูกมาแล้ว โอ้พระเจ้าแม่ได้ลูกคนใหม่ ลูกคนนี้สวยกว่าโอ้โหสวยแล้วรวยมาก มา ลูกมาแม่จะพาไปดูอะไรลอยตามแม่มานะ นะลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าชนกันอย่าชนแม่อย่าชนแม่ นี่ ไอ้ลูกบ้า นี่ มานี่ลูกมานี่ลูกเดี๋ยวแม่จะพาไปแนะนำน้องนะ มานี่น้องอยู่ตรงนี้วางไปเลย วางสิ ลูกทำไมลูกลอยอยู่ทางอากาศล่ะ สงสัยลูกคงจะรักแม่มาก โอเค มาลูกตามแม่มา ไอตัวเล็กแกตามแม่มานะลูกแกบินได้แน่นอนถ้าลูกไปอัปเกรดหรือเปลี่ยนโฉมสักหน่อย เดี๋ยวมันไม่เจ็บเลยสักนิด ลูกเข้าไปอยู่ข้างในนี้นะ มัฟฟิน ลูกอย่าตอมหัวแม่ได้ไหมไม่เอาอะ ทำไม ไม่มีมัฟฟินให้ลูกฉันเลย เชอะลูกฉันอุตส่าห์จะมาตัดผมทำผมใหม่สักหน่อย มาลูกนั่งอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวแม่จะ ไปทำอะไรสักหน่อย โอเคแม่สวยแล้ว คิดว่าชุดนี้แม่ใส่แล้วสวยไหมอะ ชุดนี้ดีกว่าชุดนี้สวยชุดนี้ก็สวยนะมีเสน่ห์ดีสีน้ำตาล โอ้โหแม่จิ้มซอสมะเขือเทศเอาซอสมะเขือเทศอะไร เอาลูกก็กลายเป็นสีนี้ด้วยเหรอ แสดงว่าอีนี่ลูกใครอ่ะอีนี่ลูกใคร มา อีนี่ไม่ใช่ลูกของฉันโอ้โหเป็นชมพูผสมแดง ชอบสีแดงมากกว่าสีแดงสวยมาลูกเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะโอ้โหลูกฉันออกมาสวยเหมือนใหม่ เอาแล้วลูกอีกคนนึงล่ะอ๋อลูกอีกคนนึง เรามีลูกกันทั้งหมด2 คนแล้ววันนี้ ลูกจะต้องสวยเหมือนแม่ เหมือนแม่ ลูกจะต้องเหมือนแม่ มานี่ ลูกจ๋า ลูกนั่งตรงนี้นะ ลูกนั่งตรงนี้ โอเค โอ้โห สีมันแจ๊ดตาแม่มาก ลูกอย่าตกได้ไหม ลูก แม่บอกให้ลูกนั่ง โอ้ย นั่งพื้นไปแล้วกันไอเด็กเวร นั่งสิ ฉันอยากนั่งเก้าอี้ ฉันเมื่อย ฉันเหนื่อย โอเคจ้ะ เดี๋ยวแม่จะอุ้มลูกคนนี้เอง อ้าว แม่นั่งแล้วเนี่ย แม่นั่งแล้วเหรอ เอ้ย ลุกขึ้นมาก่อน มาลูก มาตามแม่มา แม่จะให้ลูกไปเปลี่ยนโฉมใหม่ เพราะแม่ไม่ชอบตัวนี้แล้ว แม่ชอบเค้ก Happy Birthday มากกว่า โอเค เปลี่ยนโฉมกันทั้งครอบครัว ลูก ตามแม่มานะ เฮ้ย ทำไมลูกตัวเล็กลงจังเลย เอ้ย สูตรใหม่แบบไม่ต้องทำอะไรเลย สุดยอด มาลูก เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปประกวดมิสคาเลมเวิลด์นะจ๊ะ นี่ลูกมาตามแม่มา นี่ประกวดคริสต์มาสเวิลด์ 2016 นะ ลูกต้องติดอันดับ1ของประเทศของโลกเลยก็ว่าได้ นี่คืออันดับโลกนะ อ่ะ ลูก นี่เป็นไง เหมือนกันป้า เห็นไหม ลูกฉันจะต้องได้คะแนน และเข้าใจไหม ลูกฉันจะต้องได้เข้าคะแนน แต่อยากจะว่าไปนะ แม่อยากลองอะไรแผลงๆสักหน่อยอ่ะ เดี๋ยวแม่มาแป๊บหนึ่ง เอ้ยแม่จะไปไหนอ่ะ ผมเข้าไปด้วยได้ไหม ผมเข้าไปด้วยนะ อ่ะ ตามใจลูกเลย แม่เอาที่สบายใจเลยนะ แม่จะเข้าไปจากตรงนี้นะ แม่อยากเป็นสีชมพูอ่ะ โอเค แม่เป็นสีชมพูแล้ว แล้วลูกล่ะ ผมยังเป็นสีเดิมอยู่ฮะ โอ้ยแม่ติดช่วยแม่ด้วย โอ้แม่กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ไหนไปดูน้องสิว่าน้องติดมิสคาลัมโบหรือยัง น้องก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง สงสัยเขาคงจะชอบสีชมพู มาลูก มา ลูกตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ นี่คือเครื่องแต่งหน้าของพวกลูกๆนะ เข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไป เออ เข้าไป อ้าว อ้าว โอ๊ย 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 ลูก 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 อ้าว ลูก ลูก ลูกจ๋า แม่ทำลูกหายเหรอ อ๋อ ลูกอยู่ตรงนี้นี่เอง ตกใจนึกว่าหายไปไหน โอเค มาลูก เข้าไป เข้าไปนะลูก เดี๋ยวแม่รอรับ เดี๋ยวแม่รอ เดี๋ยวแม่รอ โอเคลูก ไปประกวดมิสคาร์เดโมต่อได้เลย ประกวดกันทั้งครอบครัวเลย พ่อก็แต่ง เดี๋ยวนะ ฉันไม่มีพ่อนี่ แล้วฉันมีลูกได้ยังไง เฮ้ย ออกไปสิคะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอเค ลูกอยู่บนนั้นนะ โอเค ขอบคุณค่ะ